ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดี นะถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอยตามเธอไป
อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถจะง่วงก็จอดไว้นอนแรงนะเธอ
ฉันเองอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน
คือนอนเร็วๆทุกคืน
ที่ได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
ฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดไหมดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน ตรงนั้นนี่ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
คือนอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้
ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ขอบคุณสาวสนับสนุนโดย AIS 3G 2100 นะครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์พิเศษของน้องไบรท์และน้องเนสเอฟ พูดถึงเรื่องบทเพลงเมื่อสักครู่นิดหนึ่งครับน้องไบรท์ครับครับ
ครับผมเพลงเมื่อกี้ที่ร้องกับเนสไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเพลงคิดถึงดังๆฮะของพี่นัทศักดาธรครับ
ครับ
ใช่เป็นรุ่นพี่ AF ของเราทั้งสอง
ใช่
แล้วคุณคิดถึงใครเปล่า
คน
โอ้โหคิดถึงแฟนคลับเนี่ยครับ
เอาเจ้าโห จริงจริง เข้ามานะพี่เอกนะพี่ไฮนะเราเดินเข้ามาเราพูดโอ้โหนี่แสบตามากเลยนะ
ใช่ ตอนนี้ผลงานทั้งสองคนมีอะไรบ้างอะคะ
ครับตอนนี้ก็ทั้งคู่เลยนะครับมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองฮะของไบร์ทก็ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง
ค่ะ
Say No ครับผมแล้วก็จะมีละครเวทีต้นปีนี้ฮะ
อืม อืม
เป็นแนวสุนทราภรณ์ครับ
เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้น้องเนสจะรู้ด้วยเล่นด้วยกันอีกแล้วเหรอครับ
แน่นอนครับ
ใช่
โอ้ น้องเบสครับ
น้องเนส แล้วไบร์ทกับเนสผสมกัน
ผมไม่รู้ก่อนหน้านี้จะเป็นสกลคิดแต่เอามาผสมกันผมไม่ได้พูด น้องเนสบ้างครับน้องเนสบ้าง
ค่ะสำหรับเนนะคะมีเพลงซิงเกิลเหมือนกันนะคะเพลงแห่งหัวใจค่ะ
ครับ
ชื่อเพลงแล้วก็มีถ่ายซีรีส์ Full House นะคะแล้วก็เป็นพิธีกรรายการทางช่อง True Music ค่ะแล้วก็จะมีละครเวทีเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ด้วยกัน ติดตามผลงานทั้งสองท่านด้วยนะครับทั้งน้องไบร์ทและน้องเนสครับ คุณผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมกับทางรายการนะครับชื่อว่าข้อคิดคำคมนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณจินดาภาอ่อนน้อมนะครับจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับเขียนเข้ามาว่าเกิดเป็นคนจงอดทนอย่าย่อท้อ จงสู้ต่ออุปสรรคมาขัดขวาง ถึงหนทางข้างหน้าไม่งดงาม ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ใจใช่ความจนนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าพวกเราทั้งหมดจะกลับมาและจะมาตัดสินกันว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
แก้วตาหมายเลข41จะนำเอาเงินไปใช้หนี้ให้ยายช่วยโหวตให้หนูเยอะๆด้วยนะคะ
แค่ตังหมายเลข42จะเอาเงินไปให้แม่ใช้หนี้ให้หมดช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ